ครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ และทั้ง FC ทางในประเทศต่างประเทศคือเก่า บ่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือว่าทาง สปป.ลาว บ้านใกล้เรือนเคียงพี่น้องเฮานั่นแหละครับ มาพบพ้อพ่อใหญ่สดอีก <laughs> กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลงมื้อนี้ก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่มั้งครับ นี่มันยังแน่นี่ครับ กินนำกันคุณพี่น้อง ข้าวปุ้น ซื้อมาฝากพ่อบ่ ลูกชายไปนครพนมครับ ว่าข้าวปุ้นกุดสะกอย ร้านแม่เป๊ะ อำเภอท่าอุเทน ว่าซั่น นครพนม เดี๋ยวสิชิมเบิ่งอยู่ครับ บ่เคยกินจักเทื่อ มากินนำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย ข้าวแลง เดี๋ยวกินนำพ่อใหญ่สด ข้าวแลงทุกมื้อ แซ่บๆ นำกันครับผม ปรุงก่อน ปรุงก่อน อันนี้ก็ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งหม่องเดียวกันแหละ ร้านแม่เป๊ะ ร้านข้าวปุ้นนี่แหละครับ อยู่ท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน นครพนม เหมือนกันครับ น้ำยานะครับ นี่น้ำยา ราดลงไปก่อน กินแบบบ้านๆ เฮานี่ครับเนาะ อีสาน อีสานเฮานี่แหละครับ กินง่ายๆ นี่ฮอดผักนะครับ ผักนี่รู้สึกว่าเป็นผักลวกมากมั้งครับนี่ ปรุงก่อนครับ <laughs> เครื่องปรุงมีอิหยังแน่นี่ พริกผง พริกป่นบ่นี่ พริกป่น น้ำตาล โอ้ น้ำตาลกินบ่ค่อยได้เลย เบาหวานพ่อใหญ่สด <laughs> เบาหวานความดันครับ โรคฮิตของผู้เฒ่า เอานี่ใส่ได้อยู่นี่ น้ำตาลบ่ใส่ดอก พริกป่นจักหน่อย ผักหยังแน่นี่ ถั่ว โอ้ กินได้ง่ายบ่เนาะบัดนี้เนาะ ข้าวปุ้น ต้องยืนยื้อกิน <laughs> แซ่บอยู่ครับ นัวนัวนัว ข้าวปุ้นหยังก็กุดสะกอยว่าซั่น ร้านแม่เป๊ะ ท่าอุเทน แซ่บๆ ครับ โอ้ นัวนัวนัว โอ้ กินยากจักหน่อยเด้อเนี่ยครับเนี่ย แซ่บแซ่บ ไข่ปิ้งครับ บอกกินก่อน ไข่ปิ้งหม่องเดียวกันเหรอครับ ร้านแม่เป๊ะหม่องเดียวกัน อำเภอท่าอุเทน บอกก่อน หน่วยใหญ่ดีตัวละเนาะ พี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน นำพ่อใหญ่สด <laughs> มื้อนี้กินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นไข่ปิ้งครับมื้อนี้ แซ่บนัวดีครับ อันนี้พวกผัก ผักเขาเจ้าลวกมาแล้วมั้งนี่ครับ นี่กะหล่ำ กะหล่ำกับหยัง โอ้ กะหล่ำ ถั่วงอก กะหล่ำถั่วงอกครับ มันลวกมา แซ่บอยู่ครับ แซ่บแซ่บ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลงนำพ่อใหญ่สด ข้าวปุ้น มื้อนี้ข้าวปุ้น ไข่ปิ้งครับ เส้นก็นิ่มดีครับเนี่ย เขาเจ้าบีบใหม่ๆ มั้งครับเนี่ย เส้นนิ่มดี คักๆ แซ่บๆ ไข่ปิ้ง พี่น้องคันไปทางนครพนมก็แวะชิมลองเบิ่งนะครับเด้อ ร้านแม่เป๊ะ แม่เป๊ะ ข้าวปุ้นกุดสะกอยว่าซั่น ข้าวปุ้น ชื่อข้าวปุ้น <laughs> แต่ว่าชื่อร้านน่ะ ชื่อร้านแม่เป๊ะ อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับผม พี่น้องอยู่ทางพุ้นครับ ลองแวะชิมเบิ่งครับ แซ่บอีหลี แซ่บ แซ่บ เส้นมันก็นิ่มดีครับ เส้นนิ่ม เส้นนุ่ม โอ้ แซ่บแซ่บ พ่อใหญ่สนนี่มักข้าวปุ้นอยู่แล้ว มักแต่น้อย <laughs> ตัวแม่นบีบให้กินสมัยแต่กี้เนาะ สมัยตั้งแต่นี่เป็นเด็กน้อยยังจำได้อยู่ครับ บีบเองกินเองนี่แต่กี้นะ ผู้เฒ่าเฮ็ด เพิ่นนั่นอิหยัง จำได้ว่ามาเอาข้าวใส่ถุง ถุงขาวๆ นะครับ เป็นถุงผ้าขาวๆ มาไว้บ่ ซุมื้อนี่ง่าย เฮ็ดง่าย บีบง่าย มีค่ามีเครื่องมือ แต่ก่อนนี่ตำโคกมองเด้ครับ ตำโคกมองเอา แล้วจั่งมาบีบ บีบใส่เตา ดังไฟขึ้น น้ำร้อนๆ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ แต่น้อยๆ กะหล่ำ โอ้ ตาบ่ค่อยเห็นหุงปานใด ผู้เฒ่า ใส่แว่นก่อนครับ แซ่บแซ่บ <laughs> ไข่ปิ้งครับ โอ้ เส้นนุ่มดีครับ แซ่บแซ่บ บ่ฮู้ว่าอยู่ทางต่างประเทศยังมีบ่ครับข้าวปุ้น แถวยุโรป แถวสหรัฐจั่งซี้นะครับ พี่น้องต่างแดนที่ไปอยู่ ได้กินบ่น้อ ได้กินแบบนี้จั่งซี้บ่ครับ มีบ่ คันมีก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ บอกพ่อใหญ่สด <laughs> ทักทายพ่อใหญ่สดได้นะครับ แซ่บ ไก่ปิ้งหน่วยที่ 3 แล้ว แซ่บคัก นัว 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 ทีนี้ต้องกินน้ำรองลงนี่ครับ ผู้เฒ่ากินข้าว <laughs> กระแค้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่ครับ ต้มน้ำยาก่อน น้ำยาครับเนี่ย น้ำยากับนัวนี่ครับ จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนี่ย ของแม่แปะ ข้าวปุ้นกุดสะกอยว่าซั่นครับ แซ่บ พริกป่นแล้วอะไร น้ำตาลบ่ใส่ดอก เบาหวาน <laughs> พ่อใหญ่สดเป็นเบาหวาน เส้นน้อย เส้นนุ่มดีครับ ครับ บ่แข็งครับ เส้นนุ่ม แซ่บ แซ่บ โอ้ เริ่มแน่นท้องแล้วพ่อใหญ่สดบัดนี้ เบาหวานนี่กินนั่น กินคาวเดียวก็อิ่มเนี่ยครับ เบาหวานเนี่ย แล้วก็หิวไว แล้วก็จักหน่อยก็อิ่มแล้วก็จักหน่อยก็หิวอีกเนี่ย กินอีกครับเนี่ย บ่ทันพอชั่วโมงดอกหิวอย่างแล้ว เบาหวานน่ะ แต่ว่าอิ่มเร็ว โอ้ แซ่บ แซ่บครับ แซ่บ กินแบบบ้านๆ เฮาเลยนะครับ โอ้ อิ่ม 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 จักหน่อยหิวอีกบัดนี้พ่อใหญ่สด <laughs> แซ่บครับ แซ่บ โอ้ อาหารพื้นบ้านเฮาครับ อีสานเฮา กินข้าวแลงนำพ่อใหญ่สดทุกมื้อเด้อครับเด้อ พี่น้องเอฟซี อยากให้พ่อใหญ่สดกินข้าวแลงอิหยังครับ กับอิหยังกะเม้นมาบอกแหน่เด้อครับเด้อ ทักทายมาได้เลยครับ กะสุดท้ายนี่ก็กราบขอบคุณเอฟซี พ่อแม่พี่น้องทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามพ่อใหญ่สดแหน่เด้อครับ พ่อใหญ่สดศรีสมเด็จ <laughs> กินข้าวแลงทุกมื้อนำกัน กินบ้านๆ เฮานี่แหละครับ มีหยังก็กิน กิน ว่าสิกินก้อยกุ้งอยู่ ก็น้อยมัก พ่อใหญ่สดมักก้อยกุ้ง กุ้งเต้น พี่น้องกินเป็นบ่น้อเนาะ อีสานเฮาบ้านเฮาเนี่ยครับ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคุณหมอ พี่น้องทุกคนเด้อครับเด้อ ที่กดไลค์กดติดตาม เบิ่งแยง เบิ่งพ่อใหญ่สดกินข้าวแลง ก็ถ้ามีเวลาก็ได้ถ่ายทุกมื้อแหละครับ แต่บางมื้อคันบ่มีเวลาก็ได้ไปธุระอิหยังก็อาจจะบ่ได้ถ่ายนะครับเนาะ ให้พี่น้องได้ดูได้เบิ่ง ท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อ เอฟซีทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้พ่อใหญ่สดแหน่เด้อครับเด้อ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ ขอบคุณครับ